สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ได้เวลาเก็บ กระเจี๊ยบเขียวพันธุ์ดกแล้ว นี่ ส่วนมากเราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้แจก ใครอยากได้นะติดซองใส่ ติดซองใส่สแตมป์ให้เรานะ เดี๋ยวเราจะได้ส่งเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบพันธุ์ดกไปให้ แอดไลน์เรามาได้ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง สาม หนึ่ง เจ็ด ใครที่อยากได้พันธุ์ เอ่อกระเจี๊ยบพันธุ์ดกนะติดซอง จ่าหน้าซองถึงเราแล้วก็ติดซองใส่สแตมป์ในซองมาด้วย เดี๋ยวเราส่งไปให้ คือเขาเหมาะเหมาะมากที่จะไปขยายพันธุ์ต่อเพราะเขาเป็นกระเจี๊ยบพันธุ์ดก แท้ๆ เหมือนมะนาวแป้นดกพิเศษเราอะ ไหนกัน บางทีอย่างที่บอกว่าต้นนิดเดียวเขา ต้นโตมาหน่อยเดียวเขาติดฝักติดลูก อันนี้เป็นกระเจี๊ยบ ที่เราก็เพาะจากเมล็ดนะ ของซองนี่เป็นที่ที่ปลูกปลูกมา คือซื้อมาซองเดียว ซื้อมาแค่ซองเดียวนะ แล้วก็ เอามาขยายต่อ คือเราซื้อมาซองเดียวแล้วก็ปลูกปลูกปลูกใช่ไหมแล้วก็ปล่อยให้เขาแก่ แล้วเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ย เอามาไว้ขยายต่อพอขยายต่อเขาก็เหมือนแม่เขาเลย เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์ดกจริงๆ ปลูกเมื่อไหร่ก็ดกเมื่อนั้น แต่อย่าลืมว่า เมล็ดพันธุ์ ของพืชผักทุกชนิดเขาจะมีความสมบูรณ์ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น เอาไปปลูกหมดเลย บางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โต แต่ถ้าโตมาเมื่อไหร่ก็เหมือนแม่เขาเลย กระเจี๊ยบพันธุ์ดก ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาหาหุ่นหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ ให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ชอบก็เปิดดูไม่ชอบก็กดผ่านไป นะ แค่นั้นเอง เราก็เป็นผู้หญิงที่แบบห้าวๆห้วนๆ พูดจาก็ไม่ค่อยมีหางเสียงไม่ใช่ไม่ค่อยมีหางเสียงหรอกไม่มีหางเสียงอะ เราถึงไม่ค่อย อยากเข้าสังคม <laughs> เข้าสังคมชั้นสูงไม่ได้นะอึดอัด อืม <laughs> ไปแบบว่าปั้นหน้าทำตัวเรียบร้อยอุ้ย อยู่ได้สักพักใหญ่ๆแล้วก็ออกแล้ว อึดอัด มันต้องนู่นเลยทุ่งนานู่นวิ่งเล่นนู่นตามภาษาเนี่ยของเราเนี่ยต้องอย่างนั้นเลยแบบบ้านๆแบบ เนี่ย เราต้องอยู่อย่างนั้น นิสัยเราต้องอยู่อย่างนั้นเลย อืมออกท้องไร่ท้องนานู่น นั่นแหละตัวตนที่แท้จริง เราไม่ใช่ผู้หญิงแบบ เรียบร้อย ผ้าพับไว้ ของเรานี่ยับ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 แล้วก็พับยัดยัดใส่ตู้ <laughs> ไว้ที่ไหน เดี๋ยวก่อน อึ๊บ คนหน่อยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต้องคนนะจ๊ะ ต้องคอยคนนะจ๊ะ อันเนี้ย เติมน้ำไป แล้วก็คอยคนได้ แต่ถ้าเห็นเขาสีแบบซีดๆนะก็ต้องเติมอาหารให้เขาตอกไข่ฟองหนึ่งใส่เข้าไป เติมอาหารให้เขา โอ้ใช้ดี ต้นไม้เขียวสดแข็งแรง ขยันนะขยันคนนะพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะถ้าไม่ขยันคนนะ คือ จุลินทรีย์ก็ ใสเลยอะ นอนตายนอนสลบกันอยู่งั้นน่ะ ต้องกระตุ้นเขาให้ขึ้นมากินอาหาร จุลินทรีย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตไง เพื่อจะได้ความรู้ว่า เขามีชีวิตสั้นมาก ไอ้น้องเต้ยอะช่องจันทร์พันไม้เขาบอก ยี่สิบสี่ชั่วโมงเองนะ ชีวิตของเขาอะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแต่เขามีการแตกแตกขยายตัวใช่ไหมล่ะ จาก สองเป็นสี่เป็นหกเป็นแปดอะไรแบบเนี้ย แต่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็เสียชีวิต แต่ไอการขยายตัวของเขามันก็ต่อ ต่อต่อต่ออย่างรวดเร็ว เพิ่งได้ความรู้จากน้องเต้ยจ้องช่องช่องจันทร์พันไม้ ไอ้น้องเต้ยเราก็งานเยอะนะท่าทาง <laughs> งานยุ่งงานเยอะแยะแป๊บลมเลยน้องเต้ยเนี่ย เดี๋ยวเอ่อ คางกบนี่เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เขาไว้ เอ่อขยายต่อโอ้แต่โอ้โหตายแล้วเก็บไว้เยอะแยะไปหมดเลย เอาไปโรยๆแล้วมันก็ขึ้นเต็มหมด เนี่ยเฮียเมื่อกี้อาเฮียเราเก็บเด็ดไปกินแล้ว แต่เราบอกว่าให้เหลือให้เหลือลูกนี้ไว้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไว้ เก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อ ขยายพันธุ์ต่อก็โตดีนะเออมะเขือคางกบเนี่ย เขาก็ต่อต่อได้เลยอะ อะไรอะไรพืชผักอะไรก็แล้วแต่ที่ซื้อมารอบเดียวแล้วสามารถขยายต่อได้แล้วเขาเขาดกเหมือนต้นแม่เขาเนี่ยต้องเก็บไว้นะ นี่เนี่ยนี่ นี่ก็ตัดไปหลายรอบนะเขาก็ติดดอกออกผล เนี่ย เนี่ยเห็นไหม นู่นนู่นนู่นอีก โอ้โห มองไม่เห็นนะ นี่นี่นี่ เห็นป่ะ นี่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  นี่มะเขือคางกบ นี่ ยี่หร่านี่ตัดไปเดี๋ยวต้องตัดยี่หร่านี่ตัดตัดเอาออกไปทำ เอ่อใส่ตามกระถางได้เพราะว่าเขาช่วยไล่แมลงเหมือนกัน นี่ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาออกแล้วเห็นป่ะ เห็นไปยี่หร่าที่ที่เราเคยทำคลิปไว้ให้อ่ะ หลายๆคนน่าจะเห็นนะ ที่เราทำคลิปให้ดูว่าเอายอดยี่หร่ามาจิ้มไว้ ตามกระถางเดี๋ยวเขาก็โตและนี่คือที่จิ้มไว้ครั้งก่อนนู้น แล้วดู นี่ในกระถางมะนาวนะนี่คือมะนาวแป้นดอกพิเศษนะจ๊ะที่เราตัดกิ่งมาจิ้มไว้นะ แล้วนี่มะเขือคางกบที่เราเอามาโรยไว้นะ เราก็ขอเวนคืนเลยแล้วกันเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย โว้ยยังไม่ได้นี่ เนี่ยเห็นไหมล่ะ เห็นไหม ตัดยอด ของยี่หร่ามาปักชำ แล้วดูสิ เราทำให้ดูวันนั้นนานแล้วเห็นป่ะว่าเขาติดแล้วก็แข็งแรงมาก ทีนี้ขอคืน เพราะว่าตอนนั้นเราทำให้ดูเป็นตัวอย่างใช่ป่ะว่า เอ้ยตัดยอดมาแล้วเขาก็จะติดรากแข็งแรงดูสิเนี่ย นี่อึ๊บ เว้ย ยังไม่ได้รดน้ำก็อย่างนี้แหละ ฮึบ อึ๊บนี่เห็นป่ะ นี่ยี่หร่าพวกเนี้ย เด็ดยอดมาจิ้ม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 เดี๋ยวก็ติดเหมือนโหระพาไอ้กะเพราเนี่ยกะเพรานี่อีกเห็นป่ะ เนี่ยที่เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเด็ดยอดยอดกับ กะเพรามาแล้วจิ้มแล้วเขาก็จะโตแล้วนี่ก็โตจริงเห็นไหมล่ะ สองกิ่งเอาเอาเอามากัน นี่ เห็นไหม ใช้ยอด ยอดยี่หร่ายอดกะเพรายอดโหระพา ปักชำ ติดง่ายง่ายลองดู แต่กรุณาทำตอนเย็นนะคะ ถ้าทำตอนเช้าต้องหาอะไรมาครอบหรือเก็บไว้ในที่ร่มด้วยนะ นี่ดูสิ เดี๋ยวเนี่ย เห็นไหมเอาหักเลย นี่คือพวกยอดต่างๆที่เรามา จิ้มมาปักมาชำนี่ แล้วจะไปปักตรงไหนเยอะแยะไปหมดแล้วเอาไปทำปุ๋ยหมัก เนี่ยไปทำปุ๋ยหมักได้ ทั้งกะเพราทั้งยอดยี่หร่าเนี่ย พวกนี้สามารถไล่แมลงได้เหมือนกัน ดูผักเป็ดญี่ปุ่นเราซะก่อนเป็นไงงามไหม งามเขียวสดอยู่ใกล้นี่ไง อยู่ใกล้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมักข้าวสารเห็นไหม เราก็ตักสาดตักสาด เดี๋ยวก่อนเอาไงดี เอ้ย คือเราไม่มีที่ไงเราเลยต้องเอาพวกกิ่งมะนาวที่เราตัดปักชำไว้มา มาขออาศัยแสงแดด มองเนี่ยโดนแสงแดด มองนี่แหละ ลากสายยางมาว่าจะรดน้ำยังไม่ได้รด อัดคลิปก่อน เพราะเราก็ จำเป็นที่จะต้องเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ต้องอัดคลิปเก็บไว้นะพวกเราอ่ะพวกที่ทำเกี่ยวกับ เนี่ยพืชผักสวนครัวนี่แหละจำเป็นต้องอัดคลิปเก็บไว้ทุกขั้นตอน เดี๋ยว ไม่มีใครช่วยจับเราจะถ่ายไงเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยถ่ายดีกว่า นี่ เนี่ยเก็บไว้เอาไว้แจก อย่าลืมนะใครอยากได้นะ อย่างที่เราบอกอ่ะ ติดซองใส่สแตมป์ add ไลน์มาแล้วก็ส่งที่อยู่มาให้เรา เออ เวลาปลูกพืชผักสวนครัวต้องขยายเป็น ปลูกแล้วต้องขยายเป็นด้วยไม่งั้น ซื้อเมื่อก่อนทำอะไรไม่เป็นหรอกปลูกแล้วปล่อยให้ตายเลยแล้วก็ซื้อใหม่ ปล่อยให้ตายซื้อมาใหม่ปล่อยให้ตายแล้วก็ซื้อใหม่ วนอยู่เนี่ยทำไม่เป็นขยายไม่เป็นดูแลไม่เป็น ปลูกต้นไม้ตายหมดแม่บอกว่าโอ๊ยมือร้อนมือร้อนจริงๆไม่ใช่มือร้อนหรอกปลูกแล้วไม่ได้ใส่ใจเลย มันก็ตายหมดสิ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับมือเย็นมือร้อนหรอก เนี่ยเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นมะเขือคางกบที่เรา โรย เออ โรย คือเอาเม็ดแก่ๆมาโรยๆก็ขึ้นอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ยากหรอกเหมือนเม็ดพริกเนี่ย พริกแห้งมะเขือ มะเขือเทศบี้ๆโรยๆลงดินรดน้ำเช้าเย็นเดี๋ยวก็งอก เมล็ดพันธุ์ไหนที่สมบูรณ์เดี๋ยวก็งอกโรยๆไปใส่สาดไปเดี๋ยวมันก็งอก ธรรมชาติของเมล็ดพันธุ์ถ้ามันมีความสมบูรณ์มันก็งอกมันก็เกิด เนี่ยอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน อันนี้อยู่ในแก้ว รากงอก เดี๋ยวก็จะไปลงกระถาง สามกิ่งเนี่ย เดี๋ยวให้รากเต็มๆกว่านี้ก่อน เดี๋ยวลงกระถาง เยอะแยะจะไปเป็นหลุม ไม่ต้องไปไหนให้ผักเป็ดผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ยกับ watercress เป็นคนละอย่างกันนะ ใครจะเรียกอย่างอื่นก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่าง watercress กับ ผักเป็ดญี่ปุ่น ก็ไปศึกษาเอา ใบใหญ่ดีไหม ผักชำก็ง่ายๆเนี่ยดู เนี่ย เนี่ยดูดูใบ คือเขาได้พวกน้ำหมักไงแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราที่อยู่โซนเนี้ย เนี่ยกินเด็ดใบไปกินต้มจืดอุ้ยเนี่ยเนี่ยเอาไปต้มจืดอุ้ยอร่อยมากเลยต้มจืดอ่ะ กินสดกับเอ่อ แกล้มส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ส้มตำน้ำพริกได้หมดอ่ะ เนี่ยแล้วเอาก้านเนี่ยทิ่มลงดินไปเลย เนี่ยเด็ดเอาใบไปกิน เอาใบไปกิน สมมติเด็ดใบไปกินเนี่ยเหลือก้าน เนี่ย แค่เนี้ย ทิ่มลงดินเลยแล้วก็ติด ง่ายจะตาย จิ้มจิ้มไปเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ติด เขาเป็นอะไรที่ติดง่ายอู้เนี่ยจะเอาไปถอนไว้ตรงไหนดีเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน น่ากินมากกรอบอร่อยนะเนี่ยมะเขือคางกบเนี่ยมะเขือลายเนี่ย กรอบอร่อยมาก นี่ไม่ได้รดน้ำ นี่ก็ปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์ไปซะนี่ยี่หร่า กะเพราแดงก็ปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์จับไปโรย พวกเนี้ย ตรงไหนมีดินดินไม่เป็นกรดไม่เป็นกรดเกินไปไม่เป็นด่างเกินไปโรยเถอะ พวกเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงโดนความชื้นก็ขึ้นแล้วโดนน้ำค้างก็ขึ้นแล้ว ให้นึกถึงธรรมชาติของเมล็ดพันธุ์ก็แล้วกัน มันตกตรงไหนมันก็ขึ้นมันก็งอก แต่เขาต้องการความชื้นนะ ก็คือเราต้องรดน้ำให้เขา ไม่มีอะไร วันนี้มาแค่นี้แหละ จะจะนึกเพลงกำลังจะนึกเพลงอยากร้องเพลงอะไรนึกเพลงไม่ออก เอาเพลงเอ่อ เพลง ฉันจะรักคุณเป็นคน สุดท้าย คุณจะดีจะร้ายก็จะไม่ รักคุณแน่นอน ใครเขาจะลือว่าคุณคือผู้ชายกะล่อน ไม่มีที่ซุกหัวนอน พาเนจรมอนมินเซซุน อีอีพอละ <laughs> อ้าวคนชอบร้องเพลงเขาก็ร้องเพลงสิเนาะ แค่นี้นะ